แล้วตัวน้องยิ้มเองพอจะได้ร่วมงานกับศิลปินญี่ปุ่นเนี่ย เรารู้สึกยังไงแล้วมีการสื่อสารกับเขาเรื่องไหม
คือน่ารักมากค่ะคือครั้งแรกที่เจอแบบว่าคือเป็นกันเองมากเลย
อ่ะ
แล้วก็คนญี่ปุ่นเขาจะยิ้มตลอด
ค่ะ
คือแบบว่าเขาจะยิ้มให้แล้วก็แบบว่าทำความคุ้นเคยให้ตลอดเลยค่ะ แล้วก็
อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกแบบเหมือนสนิทอะค่ะสนิทแบบไวมาก
ค่ะ
แล้วก็คือเป็นกันเอง friendly มากเลยแบบ
อ่า
รู้สึกแบบโอ้อบอุ่นเนอะดีจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเพลงที่เราร้องกับศิลปินญี่ปุ่นนี้คือเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าดาวประดับใจค่ะ แต่ถ้า
ถ้าอยากจะให้แบบร้องเพื่อเป็นการทวนความจำนิดนึงเผื่อแบบคุณผู้ชมเอ๊ะเพลงอะไรนะจะไม่ได้ร้องให้ฟังหน่อย
ก็มีเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะคะ ที่จริงอันนี้ก็แบบว่าเตรียม มาร้องด้วยนะเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นเพราะว่าแอบซุ่มมา คือตอนแรกที่ไปร้องเนี่ยยิ้มร้องเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะแล้วคนญี่ปุ่นนะเขาก็จะร้องเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ปรากฏว่าคนนักร้องญี่ปุ่นเขาร้องภาษาไทยได้ด้วย
ค่ะ อ่า อ่า
ยิ้มก็เลยมีความรู้สึกว่ายิ้มต้องกลับมาฝึกภาษาญี่ปุ่นแล้ว
อ๋อ
สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่นยังคิดถึงคืนยามแสงชื่นไม่หาย อยากจะหา รักใดแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไกล เลือนลางลับตา ค่ะก็เลยหัดร้องเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้ยังจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ร้องเลยเออ
目を閉じて何も見えず悲しくて目を開ければ今夜向かう道より他に見えるものはなし。ああ、答け知る定めの星たちよ、せめてひそやかに透明の照らせよ。我は行く青白き頬のままで、我は行くさらばすばるよ。
โอ้ เพราะมาก นี่ นี้ถือว่าเป็นเพลงเป็นพิเศษที่เราได้เตรียมไปเลยไหมคะสำหรับการร้องเพลงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่เลยค่ะแล้วก็คือเหมือนแบบคือที่จริงเพลงเนี้ยเป็นเพลงของเป็นทำนองของญี่ปุ่นเนาะแล้วเรา
ใช่ครับ
อ่ะ
ก็เอามาร้องเป็นภาษาไทยชื่อเพลงว่าดาวประดับใจที่พี่ฝนร้องอะนะคะแล้วก็
อืม อ่า
มีเพลงอีกเพลงหนึ่งเหมือนกันก็คือเพลงดอกไม้ให้คุณ
อ่
อ่าเคย
ค่ะแต่ว่าอันนี้ร้องเป็นภาษาไทยนะคะ
า อ่าฮะอ่าฮะ อย่างนี้เราเคยได้ร้องจริงๆแล้วเพลงพอไปญี่ปุ่นเราจะต้องนึกถึงเพลงซากุระ
ใช่
ใช่ไหมคะเคยให้พี่สมชายร้องให้เราฟังไหม
ค่ะใช่ ก็เคยค่ะเคยแบบว่าพี่สมชายเคยเปิดให้ฟังเนาะ
เออ
เคยไหมซากุระยิ้มคุ้นๆมากเลย
ไอซากุระ
เหมือนเคยปะ
อ๋
ละ
ค่ะเหมือนเคยจะให้ยิ้มร้องเนาะแล้วก็ยิ้มก็ร้องไม่ได้
อ ครับครับ
<laughs> ยิ้มก็เลยบอกว่าเอาไปประดับใจละกัน
อ่าเอางี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นมาทั้งร้องเพลงเจอแฟนคลับได้ร่วมงานกับพี่สมชายแล้วก็ศิลปินคนอื่นๆเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกประทับใจอะไรกับการไปครั้งนี้บ้างเอ่ย
ก็นี่แหละค่ะประทับใจที่สุดเลยก็คือหนึ่งเลยคือคนญี่ปุ่นคือได้รู้วัฒนธรรมเขาแล้วก็การใช้ชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็นิสัยของเขาอะนะคะซึ่งแบบคือคนญี่ปุ่นนิสัยดีมาก
อืม อ่า ค่ะ อืม
นิสัยดีมากเลยแล้วคือตอนที่ยิ้มไปทำบุญที่วัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือยิ้มมีความแบบยิ้มจินตนาการเลยนะว่าต้องเป็นพระองค์ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนบ้านเราไงต้องแบบพระประธานองค์ใหญ่ๆแต่พอไปถึงปุ๊บองค์แค่นี้เองเล็กนิดเดียวแล้วก็เป็นการโยนเหรียญเหมือนทำทานมากกว่า
เออ อืม อืมอืมค่ะ
แล้วก็ไหว้ขอพรแล้วก็กวักธูปเนาะใช่ไหมคะใช่เขาจะกวักธูปแบบว่า
ใช่
มันตู้ก่อนนะ
เจ็บตรงไหนอะไรไงกวักธูปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีด้วย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ประทับใจมากเลยก็คือ <laughs> โชคไม่ดีเลย
ครั้งแรกนะ
<laughs> ครั้งแรกครั้งแรกนะครั้งแรกโชคครั้งแรกโชคไม่ดีเลยวัดอาซากุสะเนาะใช่ไหมคะใช่วัดเซโซจิแล้วก็เป็นวัดดังเลยโอ้โหเสี่ยงมาไม่ดีเลยก็เลยแต่ว่าเขาก็มีการแก้เคล็ดก็คือให้ผูก
ครั้งแรกไม่ดีจบไม่ดี วัดอาสักษะ
ให้ผูกไว้ที่
เอาไว้
ใช่ครับ
ราวไม้ใช่ไหมอืม
เราจะโชคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือด้วยความที่ยิ้มก็แบบว่ามีความเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนั้น
อืม
ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ได้เห็นวัฒนธรรมก็คือคนญี่ปุ่นคือเขาจะแต่งตัวใส่ชุดอะไรนะคะ
กิโมโน
กิโมโนกับ
อากาตะอะ
กิโมโน
อากาตะใช่ไหมยูกา
ยูคาตะ
ยูกาตะ
ตะใช่ยูกาตะก็คือเหมือนช่วงนั้นที่ยิ้มไปเป็นช่วงเทศกาลดอกไม้ไฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะใส่ชุดยูกาตะคือยิ้มก็เลยมีความรู้สึกว่าคือเขาเป็นวัยรุ่นนะแต่เขาใส่ชุดประจำชาติเขา
อ่า อืม เออ
แล้วคือแบบ แล้วคือทุกคนมองเหมือนเป็นเรื่องธรรมดามากคือมันกลมกลืนแต่เรามีความรู้สึกประทับใจอะ
ค่ะ
ว่าเขาแบบ เขายังช่วยกันอนุรักษ์กันอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบช่วยกันแต่งแล้วเขาทำน่ารักมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ยิ้มก็แบบไม่มีโอกาสได้ใส่เพราะว่ามาแบบติดงานติดภารกิจอะไรเงี้ย
อื ม อืม เราได้ดูไหมคะกับเทศกาล
ไม่ได้ดูค่ะพอดีว่าเพิ่งมาถึงด้วยมั้งวันนั้น
แล้วก็ วันเดียวกันกับ
ค่ะวันเดียวกันก็เลยแบบ
อืม อื ม
งานจองกันแล้ว
พลาดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปอีกไหม
เดี๋ยวอยากไปแน่นอน
ไปเนอะไปเนอะคุณสมชายถ้าครั้งหน้าไปเอาหนูไปด้วยนะ
เอาอะไรมาไปด้วย
ค่ะ และก็คือความประทับใจที่สุดเลยก็คือได้มีโอกาสไปเห็นภูเขาไฟฟูจิ
อ๋อ
โอ้โหแบบ อันนี้ประทับใจมากเลยคือเราไม่คิดว่าจะสวยขนาดนั้นคือสวยเหมือนแบบว่าเหมือนเอาภาพวาดไปติดเอาไว้บนท้องฟ้า
อืม ค่ะ เออ
คือเราไม่คิดว่าแบบเหมือนเป็นของจริงอ่ะมันเหมือนแบบ
เออ
เป็นแบบจินตนาการอะไรเงี้ยแล้วคือประทับใจมากแล้วก็สวยมากแล้วก็ถ่ายรูปมาอะไรเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็มีความประทับใจก็คือได้มีโอกาสไป
เออ อืม กินลูกพีช
กินลูกพีช คือตอนแรกคิดว่าลูกพีชเนี่ย มันคืออะไร
ค่ะ
<laughs> แบบคิดว่าคงเป็นพืชชนิดหนึ่งมั้งอะไรอย่างเงี้ยเออพืชพีชอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่คิดว่ามันเป็นผลไม้
เออ อือหือ
คือก็ถามพี่สมชายว่าพี่สมชายก็ถามว่าเออมันรู้จักลูกพีชไหมยิ้มบอกเคยรู้จักก็คือใส่ในเครื่องสำอาง
อื
ว่ามันคือลูกพีชแต่เราไม่เคยกินเพราะแบบเราประเทศไทยไม่มีเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้มีโอกาสไปกินแล้วก็โอ้โหเจ้าของใจดีมากเจ้าของสวนนะคะให้มาเป็นลังเลยตอนแรกได้แค่สองลูกเอง
มอืม อืม ค่ะ อ่า โถ
ค่ะไปเก็บกันมาคนละสองลูกสองลูกพอไปไปมาร้องเพลงให้เขาฟังเขาให้มาเป็นลังเลย <laughs> ใช่
นี่นะเราต้องใช้เสียงของเราเป็นประโยชน์เนาะเออ
ใช่ค่ะเขาก็แบบใจดีให้มาเป็นลังเลยแล้วก็แถมให้องุ่นมาทานด้วย
แสดงว่าคนญี่ปุ่นใจดี
ใช่ใจดีมากเลยค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสไปแช่
อืม ออนเซ็น
ไม่ถึงกับออนเซ็นค่ะคือแช่
温泉ก็ 温泉นะ
เขาเรียกว่าออนเซ็นด้วยใช่ไหมแต่ว่าแช่
温泉ด้วยแต่เจ๊โดยตา
เท้าเฉยๆ
อ๋อค่ะ
เท้าอย่างเดียวคือไม่มีโอกาสได้ลงไปแช่ทั้งตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือแค่นั้นก็ดีใจแล้ว
อืม อืม
ก็คือแบบได้สัมผัสแล้วว่าอ๋อการแช่น้ำพุร้อนมันเป็นอย่างนี้นะมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเค
แล้วก็แบบประทับใจโอเคเลยดีใจมาก
อืม แล้วนี่ก็เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ทั้งหมดทั้งความประทับใจ
ค่ะ
ทั้งประสบการณ์ครั้งแรกที่เราได้ไปญี่ปุ่นไหนจะได้เจอชาวต่างชาติและนี่ก็คือสัมภาษณ์พิเศษที่เต้าได้มาออกกองนั้นนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เต้าได้ออกกองมาสัมภาษณ์ศิลปินได้ยาวขนาดนี้เพราะปกติจะอยู่แต่ในสตู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพี่กอที่ออกกองแต่ครั้งแรกนี่ที่มาสัมผัส
ค่ะ
ทั้งพี่สมชายเองด้วยที่เป็นนักข่าวแล้วก็เป็นน้อง yim ที่เป็นศิลปินที่ได้ไปร้องเพลงที่ญี่ปุ่นนะคะยังไงเรากลับไปที่สตูไปที่เบรกสี่กันก่อนดีกว่า